สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะตอนนี้ก็ พากันเข้าป่าคือเก่าค่ะ ตีกันเลิกงานเนาะค่ะเนาะ
บรรยากาศข้างนอกฝนตกจ้ะพี่น้อง แต่ก็จะไปล่าเห็ดกันคือเก่าจ้า พ้อกันอยู่ในป่าพุ่นเด้อจ้ะ
ไป หากินข้างทางละห้ามจ้ะ เมื่อก่อนน่ะเห็ดผึ้งหวานแถวนี้หลายหลาย แต่ว่าแกะก็มากินคักจ้ะเนี่ยดอกหนึ่งเต่าเห็ดผึ้งหวานจ้ะ อันนี้ได้บ่ เฒ่าคือกันจ้ะ หัวมันได้พ่นหญ้าเฒ่าแล้ว จะเห็นเห็ดบักเผากำลังอ่อนๆจ้ะ ออเดอร์เพิ่นก็เอาอยู่จ้ะ งามค่ะพี่น้อง อันนี้กินได้ค่ะ คือเห็ดปวกบ้านเฮานี่ นี่อันนี้ นี่น้ำเป็นจังซี่ กินได้คือกัน พอถึงกับเขาก็หิวมาโลดจ้ะ เป็นไงไปอีกฝากหนึ่ง ร่วมด้วยช่วยกันนะเหมือน ป๊าด พี่น้องพี่น้อง โผดโพอีหลีเนาะงามงามจ้ะ สีสวย แต่กินบ่ได้ สวยแต่รูปจูบบ่หอมเด้อจ้า พูดขั้นทะเลข้างหน้าเฮากลุ่มหนึ่ง เก็บไปด้วยเก็บไปด้วย นะว่าแล้วตัว มันสิมีแนวมาเล่นจ้ะ เก็บกล้องก่อนตัดขาก่อนจ้ะ เมื่อกี้อันนั้นไปตัดขา เห็นปูต้องตัดขา ตัดแน่บ่ตัดแน่เนาะจ้ะเนาะขาก็ได้ โอ้ย ปัดแฮงหลาย หักซะ ไผบ่มักเบิ่งช่วงตัดขากะเลื่อนผ่านไปได้จ้ะพี่น้อง เลื่อนผ่านไปได้เลยจ้ะ คลิปนี้ก็ลงไปซื่อแหละจ้ะเนาะ ยอดวิวก็โอเคอยู่ แต่ว่ายอดเงินบ่ขึ้น 4,000 คนตั้งแต่ เอ้ย 4,000 คนตั้งแต่ 3 เดือนที่แล้ว ก็ยังอยู่คือเก่าอยู่จ้ะ บ่ไปไส อันเว้าถึงการเฮ็ดยูทูบสมัยนี้มันบ่ได้ดีคือจั่งสมัยก่อนจ้ะ เว้าสู่กันฟังเนาะ เผื่อใครอยากทำเนาะ ผู้ใดมีแบบว่าคอนเทนต์ดีๆ ก็โอเคอยู่ ส่วนซุมตีนี่ค่ะ คือได้แค่คอนเทนต์ช่วงนี้แหละ ช่วงอื่นก็ธรรมดา ธรรมดา เฮ็ดไปค่ะ เฮ็ดไปพอบ่ได้เหงา ดอกน้อยๆ เห็ดหนังไก่ พุ้นน่ะ ข้างล่างก็มีจ้ะ สิเก็บเอาอยู่บ่เนาะ มันดอกน้อยโพดจ้ะ เอาไว้ซะก่อนนะ เห็ดหนังไก่ส้มเอาไปจ้ะ เพราะว่ามันจะดอกบ่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วล่ะ ไก่ส้ม ออเดอร์เพื่อนบ้านที่เราสั่งเห็ดหนังแกะก็บ่ได้เก็บให้เพิ่นจักเทื่อจ้ะ เดี๋ยวเห็ดดินเฮาค่อยมาเก็บจ้ะพี่น้อง เห็ดดินเฮาค่อยมาเก็บมื้อจ้ะ ใกล้ๆ จะส่งออเดอร์ค่ะ มันจะได้บ่เสีย โอเค เดี๋ยวตีจะออกไปแล้วค่ะ ไปเบิ่งเห็ดหยังข้างหน้านั่นน่ะ ไปดูสิ เห็ดอะไรเอ่ย อ๋อ นี่เห็ดพิษจ้ะ เห็ดอีหยังนี่ โอ้ มันเห็ดกินนะคะ ใส่แล้วค่ะพี่น้อง ตรงใดละจ้ะ เอ้า เดี๋ยวหาทางไปบ่พ้อ เข้าผิดซ่อง เข้าผิดซ่อง นี่เห็ดพันธุ์ทะเลก็มีจ้ะ มาแสดงว่าป่านี่เมื่อก่อนน่าสิมีเห็ดหลายเนาะ เขาเจ้าตัดป่าค่ะ ว้าย ตุยซ้ำแล้วเบิ่งดู โอ้ บ่พอด้วย นี่ นี่ ดอกนี้ ดอกนี้ ได้อยู่จ้ะ นี่ตุยข้างหน้าจะเป็นจังซี่เด้อค่ะ ขา อันนี้ดอกแดงๆ ขา ถ้าขาขาวบ่เอาจ้ะ นี่ได้อยู่ ติสิเอาไปกินเด้อค่ะ นี่ นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เห็ด ปีนี้เห็ดอันนี้หาง่ายจ้ะ โอ้ย หาง่ายอยู่ ทุกปีหายาก หายาก ปีนี้อากาศดี ฝนตกดีเนาะ เห็ดก็ออกหลายจ้ะ เอ๊ะ ตรงไหนเนาะ เห็ดที่เห็น นี่เด้ เห็นละ เขามาก็ได้กินโลดจ้ะ เขามาก็ได้กินเลย เห็ดบักพร้าวจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ติดไปทำเมนูให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะเนาะ พี่น้องถามมาจ้ะว่าเห็ดบักพร้าวเฮ็ดไปเฮ็ดหยังกิน กินมันหอมเหมือนมะพร้าวเลยนะคะ โอ้ย อันนี้เฒ่า เฒ่าก็กลับคืนสู่พื้นดินต่อไป ใส่ประเทศไทย ถ้าเห็นอันที่ว่าบ่กินให้เบิ่งนำจ้ะ คล้ายๆ กัน ว้า พี่น้อง กรุบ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  สามกรุบ สามกรุบ สวยงาม สีเนาะ โอ้ย นี่ดอกหนึ่งบักพร้าวจ้ะ มันน่าจะตัดขาเลย สวย กรุบกรุบเนี่ยกินเองจ้ะ คนนี้อยู่ข้างหน้าคุณจ้ะ ฟากพุ้นก็มีเด้อค่ะ ฟากถนนไปพุ้นก็มี เก็บเห็ดไว้กินเองก็มีจ้ะ บ่ได้ขายทุกเห็ดเลยจ้ะ บางเห็ดก็เก็บไว้กินเจ้าของ เห็นบักพร้าวพี่น้อง บักพร้าวที่หาย อันนี้ขาส้ม จะตัดจ้ะ อันนี้เกินคลำละเฒ่าจ้ะ เอา ตัดผิดตา โอ้ บักพร้าวมันเฒ่าค่ะพี่น้อง เนี่ย ดอกหนึ่ง มด โคโคนัทบ่ มดโคโค โคโคลิสเกบ่ ที่เราจำชื่อบ่ได้ค่ะภาษา เบิ่งนะ เห็ดตายเบื่อ สีคืองามแท้เนาะ ป๊าด ดอกบักใหญ่หนึ่ง นี่กรุบๆ สองดอกจ้ะ ตอนนี้กรุบๆ กำลังออก เผิ้งหวานกำลังออกคือกันค่ะ เนี่ย สองดอก วันนี้ป้าก้อยแล้วก็เป็นน้ำหาเผิ้งหวานอีก แล้วค่อยตัดขาก็ได้เนาะ บ้านเห็ดบักพร้าวตีหาย บ่ได้มาแค่อาทิตย์เดียว ว้าย พี่น้อง อย่าบอกใครนะ อย่าบอกใครเด้อ เดี๋ยวก่อนเด้อ เอานี่ก่อน เดี๋ยวเอานี่ก่อน เดี๋ยวจะพาไปเอา อุ๊ย เดี๋ยวจะพาไปเอาอันหยัง เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ ป๊าด พี่น้องเอ้ย นั่น เห็นบ่ เดี๋ยวปามเขาสักทีนึง โอ้ย เฮานี่เจอกันมาสายอีหลีวะ ทำไมเจอกันมาสายทุกครั้งเลย เดี๋ยวจะไปต้มไว้จะกินเจ้าของ ได้อยู่จ้ะ เอาคะแนน นาย You find? What you find? โอ้ งามงามแต่พวกนั้น มะพร้าว สวยแฮง ป๊าด เก็บไปหมดเลยนี่ นี่เราไปจอดอยู่จ้ะ ป๊าด พี่น้องงามค่ะ จิ มาเด้อ เพิ่นเอาเด้อจ้ะ ดอกน้อยๆ ก็ยังหลายอยู่ ป๊าด งามคักจ้ะ โอ้ เห็ดดำจ้ะ นี่ ลาปวดๆ เลย ดำงามจ้ะ ดูสิ very big จักเลยล่ะ I see one only.
Hæ?
See one. งาม ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้บ่แม่นนะจ๊ะ อันนี้เห็ดขอน เห็ดอิหยังบุ
Ja, det får jeg slutt, tenker jeg. Det må vi kikke etter. Og så er til. Jeg ler, jeg. Nå kommer jeg.
กรอบกรอบจ้ะ หนังไก่ เห็ดหนังไก่ หนังไก่ หนังแกะ ดูสิ หนังไก่จ้ะ เจอเฮา อย่างงามเลยจ้ะ สวย ป่านี้ก็เยอะอยู่นะ ดอกใหญ่ด้วยจ้ะ ครั้งแรกลูกชายพ่อใหญ่เก็บเห็ด เป็นครั้งแรกเด้อ เก็บแล้วก็เคยเก็บ แต่ว่าบ่ได้เก็บหลายปานนี้เนาะ เราเก็บกินจ้ะ โอ้เห็ดดำปลานี่หลายจ้ะพุ่นน่ะ หลายคักหลายคักหลายคัก เก็บค่ะเก็บ ไปค่ะเก็บน้องมา เก็บไปหลายๆโลด โอ้ย เสือเอาจ้ะ อันนี้บักพร้าวกับดอกใหญ่ๆจ้ะ เสียดอกใหญ่ๆไปใครได้น้ำหนักดี ดอกน้อยเอา ไว้สักก่อนหามีออเดอร์อีกสิได้มาเก็บต่อเนาะ ดอกน้อยเอาไว้ก่อนจ้ะ จะให้ยกพร้าวอีกจ้ะ ยกพร้าวไปนั่น เอาลูกไปใส่นอกบัดนี้ เงียบกิ๊บ เต็มเลยจ้ะป้านะเห็ดดำ เก็บเห็ดอันนี้ก่อน
ดำปานก็เยอะนะ น้องว่าตีเก็บเห็ดบ่เคยเต็มตะกร้าจักเทื่อเต็มอยู่จ้ะพี่น้องบางเทื่อเพิ่นแล้วก็ เอาตะกร้ามาเปลี่ยนเอาสลับ แล้วมันจะลงไปข้างล่างจังซี้นะ แล้วสิเอาตะกร้ามาเปลี่ยน เปลี่ยนตะกร้า ใหม่จังซี้นะคะ ตลอดเลย เลยเบิ่งว่าบ่เต็มจักเทื่อจ้ะ เอา นี่บ่ แล้วก็ข้าว ดำดำแต่ละเมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนี้ นี่ สัตว์ในเลี่ยมเห็ดดำบ่เห็น คือใบไม้ อือหือเยอะมาก ดอกใหญ่ๆสวยๆเลย ที่ก็เลิกงานแล้วก็มาจ้ะ กินข้าวแล้วแม่เฮ็ดพาสต้าให้กินค่ะ มา มันสูงมันสูง เออ แต่ก็ยังงามอยู่จ้ะ หลายคัก รอลูกไปหาเห็ดแกะ แกะได้น้ำหนักดีจ้ะ มันก็ตีไปเฮ็ดงานพากันไปหากันสองคนพ่อลูกเพิ่นได้เห็ดแกะมาหน่อยหนึ่ง ก็เลยสิมาหาหมู่เพิ่นหมู่แกะ หาเห็ดแกะไปใส่หมู่มันนะ เจ้าล่าสัตว์นะ เจ้าล่าสัตว์กะ เจ้าบ่ให้เขาไปป่าเนาะ ข้างในนะคะ ต้องพากันออกข้างนอก เส้นนอกจั่งซี้ ติดถนนโอเค ดำกำลังเยอะ ออกหลายแล้วจ้ะเห็ดดำ ตอนแรกๆ ทันได้หลายเนาะ ตอนนี้ออกหลายแล้ว เห็ดไก่ส้มจ้ะ นี่สวยๆ เลย เห็ดตัวนี้เห็ดหนังไก่กำลังออกงามจ้ะ โอ้ สวย ไก่ส้ม เห็ดดำปันก็หลายเลยจ้ะ แต่มันยังบ่ค่อยเห็นเนาะ ดีจะได้เต็มตะกร้าเลยเด้ นี่ โอ้โห เก็บยากแท้เด้เนาะ หนังแกะจ้ะ เมื่อกี้บ่ได้ถ่าย เก็บอย่างเดียว กำลังจะออกก็มีจ้ะพวกนี้ น้อยนี่จ้ะ ปล่อยซะเนาะ น้อยเกินจ้ะ เพื่อได้มาหาออเดอร์อีก <laughs> สวยมันดอกไม้ เริ่มมันมาอีกแล้วพี่น้อง Ja. Ja, anders det här. Anders. Ja. ลูกก็บ่เว้า เก็บตัวนี้ก็จบคลิปแล้วจ้ะ ได้ละ ตะกร้าหนึ่งละ เดี๋ยวจะใส่ตะกร้าที่สองเลย โอเค นี่จ้ะ คลิปนี้ติ๊กก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ